อ่าสวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ จะเป็นการเฉลยชั่วโมงสุดท้าย แล้วพอสัปดาห์หน้าเราก็จะเริ่มทบทวนตั้งแต่คำวิเศษคำบุพบทคำเชื่อม นะคะ แล้วก็สอบ นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่ให้ไป นะคะอ่า ข้อที่หนึ่งเขาพูดถึงการกระทำ จะทันไหมเนี่ย นะคะ การกระทำก็คือการสอบถามพันโชติ นะคะ ไปสอบถามพันโชติสอบถามทำไม วัตถุประสงค์คืออะไร ไปสอบถามวัตถุประสงค์คืออะไร ก็คือการค้นหาความจริง ไปค้นหาความจริงที่บ้านของกำนันโชตินั่นแหละ ผลที่ได้ ได้อะไรบ้าง ได้รู้อะไรบ้าง ได้รู้ว่าคนในบ้านพันโชติเนี่ย มีสี่คน นะคะ มีอยู่สี่คน ต่อจากนั้นเรารู้อะไรอีก ผี ผีใคร ผีแม่นาค มาช่วยตักน้ำใส่ตุ่ม เนี่ยกำนันเขาบอกเขาเห็นกับตาเลย นะมาช่วยตักน้ำใส่ตุ่มจนเต็มทุกวัน เขายืนยันเขาเห็นแน่นอน อ่าต่อจากนั้นใครเป็นคนนำจดหมายมาให้กำนัน เออกำนันก็บอกชม นะคะเป็นผู้นำจดหมายมาให้ จากแม่นาคมาให้ เห็นไหม พันโชติเคยเห็นผีนางนาคไหม เออเคยเห็น เนี่ยคือข้อมูลที่ เราได้จากบ้านพันโชตินะคะเป็นข้อที่หนึ่ง ต่อไปนักเรียนดูข้อที่ ห้า นะคะข้อที่ห้าก็ถามว่าอ้าวการเป็นนักสืบ นะคะคุณสมบัติมีอะไรบ้างวันนั้นบอกไปแล้วนะคะว่าการหาข้อมูลให้มากที่สุด การหาข้อมูลให้ได้มากที่สุด นะคะเพื่อใช้ประกอบ นะคะเพื่อใช้ประกอบการสืบหาความจริง เช่น เช่นอะไร พอมาถึงปั๊บเห็นไหมนายทองอินก็เที่ยวไปสนทนากับชาวบ้าน เที่ยวไปสนทนากับชาวบ้าน นะคะเกี่ยวกับผีแม่นาคก่อนที่จะไปบ้านพันโชติ ก่อนที่จะไปพบพันโชติ อ่า พอ ห้าจุดสอง เขาถามเราว่าการเป็นคนรอบคอบช่างสังเกต เห็นไหม คุณสมบัติของนักสืบการเป็นคนรอบคอบ ช่างสังเกต ตรงไหนอะที่เราเห็น เช่นสำรวจเรือนของพันโชติอย่าง ถี่ถ้วน เช่นสำรวจเรือน พันโชติ อย่างถี่ถ้วน เห็นไหมให้พันโชติไปหาอะไร ไปหา ไปตักน้ำที่กลางแม่น้ำไปหาได้สายสิญจน์ นะคะ แล้วก็ไปหาเทียน โดยเทียนกับสายสิญจน์ต้องขอจากสมภารด้วยเพราะฉะนั้นจะใช้เวลานาน นะคะแล้วก็ขึ้นไปสำรวจเรือนของพันโชติ ทีนี้ก็บอกว่าข้อที่หก คุณสมบัติ นะคะให้นักเรียนบอกคุณค่าหรือประโยชน์จากการอ่าน คุณค่าทางปัญญา หกจุดหนึ่ง เราได้คุณค่าทางปัญญา ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะให้เขียนเองหมดเลยนะ ทำให้เราทำไม ทำให้รู้จักสังเกต นะคะรู้จักสังเกตหาเหตุผล หาเหตุผล ในเรื่องต่างๆ หกจุดสอง เดี๋ยวข้อเจ็ดครูไม่บอกให้นะให้นักเรียนเขียนเองเพราะฉะนั้นคะแนนความแตกต่างของคุณจะอยู่ที่ข้อเจ็ด ใครจะมี ความคิดความอ่านได้ดีกว่ากัน คุณค่าทางอารมณ์ คุณค่าทางอารมณ์ แน่นอนนิทานนิยายหนังสือทุกเล่มที่เราอ่านเราได้คุณค่าทางอารมณ์แน่นอนนั่นก็คือได้รับความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เนี่ยถ้าก็ถาม ว่าเราได้คุณค่าอะไรได้บ้างคุณค่าทางไหนก็คุณค่าทางอารมณ์ได้แน่นอนความสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่วนข้อเจ็ด ไม่เขียนให้ให้คุณตอบมาเองแล้วเดี๋ยวครูตรวจ นะคะนอกนั้นให้ไปหมดแล้วนะคะข้อนี้ให้คุณเขียนมาความแตกต่างของคะแนนคุณจะอยู่ตรงนี้ ว่าเมื่อจบแล้วคุณได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องนิทานทองอิน นะคะเป็นอันว่าแบบฝึกหัดเราจบแล้วนะ นะคะส่งมาได้เลยจบครบถ้วนกระบวนการ ชั่วโมงหน้าก็เป็นการ ทบทวน นะคะเรื่องของคำ วิเศษ เพื่อเตรียมการสอบครั้งที่สอง แบบฝึกหัดเดี๋ยวครูจะกำหนดให้อีกครั้งหนึ่งว่าทั้งหมด จะต้องส่งครูภายในวันที่เท่าไหร่ แน่นอนแล้วมันต้องก่อนสอบหนึ่งสัปดาห์เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ตรวจไม่ทัน นะคะ ครูจะต้องทำคะแนนส่งพจ.เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทันถ้าไม่ส่งก็ติดรอไว้ นะคะมาเมื่อไหร่ซ่อมเมื่อไหร่ก็ผ่านเกณฑ์แค่นั้นเองอันนี้พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่น นะคะที่เคยบอกว่าส่งช้าให้แค่ผ่านเกณฑ์ส่งช้ามาจะเห็นว่าเวลาครูส่งกลับคะแนนคุณก็ยังเหมือนชาวบ้านอยู่ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ถ้าเป็นการติดรอ นะคะคือคุณไม่ส่งอะไรมาเลยแล้วคุณมาส่งที่หลังหลังจากเขาสอบกันแล้วอ่ะ คุณก็รอรอก็คือรอซ่อม ซ่อมก็คือแค่ผ่านเกณฑ์เท่านั้นทุกวิชาเป็นมาตรฐานอย่างนี้หมดไม่ใช่เฉพาะภาษาไทย นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ ก็จบแค่ตรงนี้โชคดีเคลียร์งาน สวัสดีค่ะ